สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกับฟิล์มกับมุมมองทองคำวันนี้อีกแล้วนะคะ โอ้โห เดี๋ยวเปิดกราฟมานี่ตกใจเบาๆนะคะ น้องทองของเรานะคะ บินค่ะน้องทองของเรานะคะ ปรับตัวขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วล่าสุดเมื่อวานนะคะ ขึ้นมาทดสอบที่แนวต้าน 1950 อีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้โห แผน buy ของเราเมื่อวานเป็นไง โอ้โห ถ้าเกิดว่าลงมาเกี่ยวไม้นี่ บวกแบบจุกๆเลยนะ แต่ว่าลงมาไม่ถึงนะคะ ลงมาไม่ถึงจุดที่ฟิล์มส่งสัญญาณเทรดให้ทุกคนนะคะอ่ะแล้ววันนี้นะคะ เราจะเทรดยังไงต่อ เราจะ buy ต่อเลยไหม หรือว่าเราจะ sell ดี ในเมื่อมันมาถึงแนวต้านทำยังไงดี เดี๋ยวไปดูในกราฟกันค่ะ โอเค และนี่คือกราฟทองคำนะ ปัจจุบันเลยนะคะ เดี๋ยวพาดูเมื่อวานกันก่อนดีกว่าว่า จุดที่ฟิล์มส่งสัญญาณเทรดให้ทุกคนเนี่ย มันเข้าด้วยเหตุผลอะไรนะคะ แล้วผลมันเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ทุกคน จุดนี้นะคะ จุดที่ฟิล์มส่งสัญญาณเทรดให้ทุกคนนะฟิล์มรอให้มันเป็นพฤติกรรมทองค่ะ ก็คือเนี่ยมันมาแล้วมันมาแล้วนะคะเค้าโครงมันมาแล้วนะคะ น้องพฤติกรรมทองโบกมือให้เราแล้ว เอ้ยฉันอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นปะเนี่ยย้ำ high มาเลยนะคะ เมื่อวานย้ำ high มาเลย แล้วเราก็รอเข้าเทรดกันอยู่ตรงนี้ค่ะ จุดที่ฟิล์มส่งสัญญาณเทรดให้ทุกคนนะคะ ก็คือ 1910 ถึง 1907 ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เหงานะคะ ตกรถค่ะ คือน้องเนี่ยย่อลงมาไม่ถึงนะคะ แต่เป็นการยก low ยก high ขึ้นต่อนั่นเอง ทันไหมคะ น้องเนี่ยยก low ยก high ขึ้นต่อนะคะ แต่สิ่งที่เราเห็นนะคะก็คือ นี่ ไม่เป็นแล้วนะพฤติกรรมทองย้ำ high เป็นพฤติกรรมทองย้ำ low แทนนะคะ ซึ่งจุดเนี้ยนักเรียนนะคะคอร์สทองของเรานะคะทำกำไรกันไปพูดผิดพูดถูกนะคะ นักเรียนห้องทองของเรานะคะทำกำไรกันไป 2 รอบเลยนะคะ ใครเห็นบ้างว่ามันเป็นพฤติกรรมทองย้ำ low นี่ไงนะคะ ย้ำ low แล้วก็ราคาเนี่ยขึ้นมาทำ high ที่สูงกว่า high ก่อนหน้านะคะ ซึ่งตรงเนี้ยมันมี supply zone ด้วยถูกต้องไหมคะ ถ้าเกิดว่าใครเรียน demand supply ท่าไม้ตายพันล้านมาก็จะรู้นะคะว่าจุดนี้แหละคือ supply นะคะ มี supply zone มีพฤติกรรมทอง sell สิคะรออะไรนะคะ ซึ่งจุดนี้นักเรียนของเราก็ sell กันมานะคะ นี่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 จุดนี้นี่ตั้งแต่ราคาแถวแถว1933เนี่ยนะคะ ย่อลงมาถึงแถวแถวนี้เห็นไหมคะ เกือบพันจุดอยู่นะ ย่อลงมาเยอะอยู่นะคะ เนี่ยจากจุดเนี้ย1933 นะคะ ลงมาปิดแถวแถว1925 ซึ่ง 1925 เนี่ย ทุกคนเห็นไหมว่ามันมีบางอย่างนะคะ มันติดอะไรทำไมมันถึงเด้งนะคะ มันมีพลังงานบางอย่างอยู่ค่ะทุกคน นี่นะคะ มันคือแนวรับนั่นเองค่ะอ่ะ ใครมองไม่ออกบ้างนะคะ ว่ามันเป็นแนวรับ นี่ไง 1925 เนี่ย จากที่มันเคยเป็นแนวต้านเห็นไหมคะ นี่นะคะ ถ้าใครยังไม่เห็นเดี๋ยววงให้เห็นนะคะ เห็นปะ จุดนี้ 1925 เป็นแนวรับนะคะ ทะลุลงมาได้อ่ะแน่นอนเปลี่ยนหน้าที่เป็นแนวต้าน เปลี่ยนหน้าที่เป็นแนวต้าน พอทะลุกลับขึ้นมาได้เป็นยังไงคะ กลายเป็นแนวรับอีกแล้วนะคะ ซึ่งราคาเนี่ยลงมาทดสอบที่แนวรับและสามารถที่จะยืนเหนือแนวรับ 1925 ได้ มันก็เลยปรับตัวขึ้นไปต่อนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้ขึ้นมาอีกรอบนึงเนี่ยราคานะคะก็ยังอยู่ตรง supply อยู่แล้วพฤติกรรมทองเนี่ยก็ยังคงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะ sell ได้อีก 1 รอบนะคะ supply เดิมนี่นะ เราสามารถที่จะ sell ได้อีก 1 รอบนะคะ แล้วราคาเนี่ยก็ย่อลงมาเก็บกำไรกันไปนะคะ 2 รอบเลยนะคะ แต่จุดเนี้ยฟิล์มไม่ได้ส่งสัญญาณเทรดให้ทุกคนนะ เพราะว่า พอดีเมื่อวานเนี่ยออกไปทำธุระข้างนอกตลอดวันเลยนะคะ ออกไปทำธุระข้างนอกตลอดวันเลยนะคะ ก็เลยไม่ได้ส่งสัญญาณให้ทุกคนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจุดเนี้ยเราจะต้องจำเป็นจะต้องมีความรู้ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเราเข้าเทรดตรงนี้แล้วเนี่ยเราควรที่จะไปเก็บกำไรตรงไหน โอเคนะคะ เข้าเทรดตรงนี้แล้วเฮ้ยลงมาถึงแนวรับ เราควรที่จะเก็บกำไรแล้วนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือระยะ RR เนี่ยอาจจะไม่คุ้มนะคะ ระยะ SL เนี่ยประมาณ 800ถึง 1,000 จุด แต่ระยะที่เราสามารถเก็บกำไรได้เนี่ยเราเก็บกำไรได้ถึงตรงนี้เนี่ยแนวรับ 1925 แค่นั้นนะคะ แล้วเราก็ต้องรู้จังหวะว่าเฮ้ยตอนนี้เราต้องออกแล้วนะไม่อย่างนั้นเห็นไหมคะว่าราคามันก็กลับขึ้นมาที่เดิมนะคะ ทีนี้ เราก็จะเห็นว่านะคะราคาเนี่ย test 2รอบใช่ไหมคะ1 2 กลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นนักเรียนของเราในสัมมนาเทคนิคเทรด demand supply ท่าไม้ตายพันล้านก็จะเข้าใจแล้วว่าเฮ้ยกลับขึ้นมาอีกรอบนี้นะ ไม่น่าเข้าเทรด sell แล้ว จริงไหมคะ ใครเข้าใจอย่าลืมพิมพ์เข้าใจใต้คอมเมนต์มาด้วยนะคะ คอมเมนต์มาหน่อยว่าเข้าใจนะคะ จะได้รู้ว่าทุกคนเรียนแล้วเอาไปใช้ได้จริงๆนะคะ ทีนี้ราคาขึ้นมาอีกรอบหนึ่งทะลุเลยค่ะ ทะลุ supply zone นี้ขึ้นไปได้ ทะลุ supply zone นี้ขึ้นไปได้เรียบร้อยนะคะ แต่นักเรียนคอร์สทองของเราก็เอาอีกแล้ว เห็นอะไรบางอย่างอีกแล้ว เจนสัมผัสได้ถึงบางอย่าง <laughs> ถึงพลังงานบางอย่างนะคะ มีใครเห็นอะไรบ้างคะ นี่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 จึ๊บจึ๊บนี่ใช่ไหมจึ๊บนี่ แล้วทำ high สูงขึ้น มันคืออะไรคะทุกคน มันคือพฤติกรรมทองย้ำ low นั่นแหละค่ะ ซึ่งข้างบนนี้นะคะ มี supply อยู่ เห็นไหม มี supply อยู่นะคะ เป็น supply zone ของ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ หลายๆคนก็ sell กันมาแล้วก็เก็บกำไรกันไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับหน้า sell นะคะสำหรับพฤติกรรมทองย้ำ low ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ราคาก็ย่อลงมาสวยๆเลยนะคะ 1,000 จุดจากแถวแถว1949เนี่ยย่อลงมาถึง 1939 ก็คือ 1,000 จุดแล้วเก็บกำไรกันไปแล้วนะคะสำหรับพฤติกรรมทองชุดนี้ แต่ทีนี้นะคะ หลายๆคนบอกว่าหุยตกรถนะนะคะ วันนี้จะเข้าเทรดตรงไหนดี เดี๋ยวพิมจะพามาดูใน time frame ใหญ่ก่อนว่า ตอนนี้เขาทำอะไรอยู่แล้วแท่ง day เมื่อวานปิดยังไงนะคะอ่ะเรามาดู time frame day ก่อนเลยนะคะ มาค่ะ ทุกคนดูกราฟ time frame day ตอนนี้ แล้วบอกฟิล์มหน่อยได้ไหม ว่ามันทำอะไรอยู่ มันเป็นเทรนอะไรวะเนี่ยนะคะ น้องเขาเล่นอะไรครับเนี่ย น้องเขาเล่นอะไรคะ เขียวแดงเขียวแดงเขียวแดงสลับกันเลยนะคะ เมื่อวานเขียวนะคะ วันนี้อาจจะแดงต่อก็ได้ เห็นไหมคะว่าทองคำกำลังพักตัว กำลังพักตัวอยู่ใน time frame day เนี่ยนะคะ ขึ้นลงขึ้นลงพอๆกันนะคะ ไม่สามารถที่จะชนะแนวต้านขึ้นไปได้สักที พอลงมาถึงแนวรับก็เด้งนะคะ เนี่ยอยู่ในกรอบนะคะ ซึ่งกรอบที่ฟิล์มจะให้นะคะ มันอยู่ในกรอบตั้งแต่ เนี่ย 1910 นะคะ จนถึง 1950 เขา sideway พักตัวอยู่ในกรอบนี้นะคะ ซึ่งอย่างที่ฟิล์มบอกว่าเมื่อวานเนี่ยราคาขึ้นไปสัมผัสขึ้นไปทดสอบที่แนวต้าน 1950 แล้ว เพราะฉะนั้น วันนี้ถ้าเกิดว่าราคาไม่สามารถที่จะชนะแล้วขึ้นยืน 1950 ได้ มันก็จะปรับตัวลงมาอีก ทันไหมคะ มันไปทดสอบที่แนวต้านแล้วไงตอนนี้ ถ้ามันขึ้นยืนไม่ได้นะ มันก็จะกลับมาอีกเนี่ย ก็จะ sideway ต่อ ทันไหมคะ ทีนี้เรามาดู time frame 4 ชั่วโมงกันว่า time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เป็นยังไงนะคะ จากที่ฟิล์มบอกทุกคนไปเมื่อวานนั่นแหละค่ะว่าโอเค 4 ชั่วโมงเนี่ย 2 สวิงตีลงก็จริง แต่มันไม่ได้มี supply zone ตรงไหนที่แข็งแรง แล้วยิ่งถ้าเราเล่นในกรอบ sideway แบบนี้ มันมีโอกาสที่ราคามันจะสวิง แล้วก็มีโอกาสที่ราคาจะไม่เป็นไปตามเทรนด์ที่เราเห็น โอเคไหมคะ 4 ชั่วโมงเมื่อวานตีลงอยู่ดีๆนะคะ วันนี้ปึ้งทะลุขึ้นมาทำ high ชนะ high ก่อนหน้าด้วย เพราะฉะนั้นโซนที่เราได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะมอง buy นะคะ โซนที่เราได้ก็คือ แทนแทนแทน QM นั่นเองค่ะ ใครยังไม่รู้จัก QM นะคะ ไปเปิด YouTube ดูนะคะ Bravo Trade Academy นะคะ QM คืออะไรนะคะ คลิปนั้นแล้วทุกคนจะเคลียร์เลยนะคะ นี่ QM อยู่ตรงนี้จ้านะคะ โซนนะคะ ขอบบนตั้งแต่ 1925 นะคะ ขอบล่างเนี่ยอยู่ที่ 1918 โอเคไหมคะ อันนี้เป็น QM ซึ่งโซนนี้แหละเป็นจุดที่เราจะรอ buy กันวันนี้ โอเคนะ เอาใหม่นะคะ กรอบบน 1925 นะคะ แล้วก็ภายในโซนเนี่ยมีราคานัยยะด้วยใช่ไหมคะ 1920 นะคะ แล้วก็ขอบล่างเนี่ยอยู่แถวแถว 1918 นะคะ โซนนี้นะคะ เราจะพิจารณา buy ถ้าเกิดว่าราคากลับลงมาถึง โอเคไหมคะ มีโอกาสที่ราคาจะเป็นไปในรูปแบบใดได้บ้าง นี่รูปแบบที่ 1 นะคะ ย่อ ยก low ยก high ขึ้นยืน 1950 ไปต่อ อันนี้รูปแบบที่ 1 อีกครั้งนะคะ ถ้าราคาย่อลงมาที่ QM ตรงนี้นะคะ เด้ง ยก low ยก high ขึ้นยืน 1950 ได้ มีโอกาสที่จะไปต่อ โอเค แต่ถ้าราคาจะยัง sideway ต่อ ถ้าราคาจะยัง sideway ต่อนะคะอาจจะลงมาแถวๆนี้แหละเนี่ย แล้วขึ้นมาไม่สามารถทำ high ชนะ 1950 ได้ หรือไม่สามารถที่จะขึ้นยืน 1950 ได้นะคะ มันก็จะ ยังคงเป็นไงคะ sideway ต่อไป ทันไหมคะ นะคะ ทุกคนน่าจะ get นะคะ ณ จุดนี้นะคะ มีโอกาสที่ราคาจะขึ้น หรือมีโอกาสที่จะ sideway ต่อ เราไม่รู้ โอเคไหมคะ แต่ทีนี้นะคะ ยังไงเนี่ย มุมมองการเทรดของฟิล์มนะคะ ยังคงมองหน้าเทรด buy ได้เปรียบตาม time frame ใหญ่ ตามเทรนใหญ่ โอเคไหมคะ ตอนนี้มันอาจจะสะสมแรงเพื่อขึ้นต่อก็ได้ตาม time frame ใหญ่ โอเค เพราะฉะนั้นยังคง bias หน้า buy อยู่นะคะ ส่วนแผน sell มีไหม มีค่ะ ถ้าเกิดว่ามันมีพฤติกรรมทองที่ทำให้เราสามารถ sell ได้ ทันไหม เราก็ sell ได้ มีเทคนิคเราก็เทรดได้ค่ะ แต่เราต้องรู้นะว่าการที่เราเทรด sell เนี่ย เราจะต้องไปเก็บกำไรตรงไหน เก็บกำไรสั้นๆ อย่างที่ฟิล์มบอกว่าช่วงนี้เราเน้นเก็บกำไรสั้นๆก่อนนะคะ 500 จุดนี่คือเก็บได้แล้วนะคะ ไม่น้อยอยู่นะ 500 จุดนะคะ เล่นวันละ2รอบก็ 1,000 จุดแล้ว โอเคไหมคะ ยังไงถึงเป้าหมายนะคะ ถึงสมมุติถ้าเกิดว่าเรา sell มา มันถึงแนวรับก็เก็บก่อน ถ้าเรา buy มันถึงแนวต้านเราก็เก็บก่อน เน้นเก็บกำไรสั้นๆ อุ่นใจนะคะ ในช่วงนี้ โอเคไหมคะ อ่ะ ได้และโซนหนึ่งใช่ไหมคะที่เรารอ buy ทีนี้เมื่อเช้าอะค่ะ ฟิล์มส่งสัญญาณให้ในห้อง Telegram อีกโซนหนึ่งซึ่งราคามันยังลงมาไม่ถึงแล้วมันก็เด้งไปแล้วนะคะ มันลงมาไม่ถึงแล้วมันก็เด้งไปแล้ว เด้งไปถึงจุด TP เลย 500-600 จุดแล้วนะคะ ก็ยังคงเหงาๆอยู่ตรงนี้นะคะทำไมฟิล์มถึงให้ buy ตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้มันเป็น แนวรับ เห็นไหมคะ มันมีแนวรับ 1935 นี่แหละค่ะ 1935 1936 แถวๆนี้นะคะ มันเป็นแนวรับ โอเค ถ้าเกิดว่าราคาลงมา test นะคะ แล้วยืนได้ มันก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อ แต่ยังไงก็ตามก็คือต้องลดความเสี่ยง ทุกคนเข้าใจไหมทำไมฟิล์มถึงให้ลดความเสี่ยงการ buy ตรงนี้ เพราะ1คือมันกลางทาง 2คือมันเพิ่งไปทดสอบแนวต้านมา มีโอกาสที่ราคาจะย่อลงต่ำกว่านี้เหมือนกัน โอเค เราก็เลยต้องลดความเสี่ยง นั่นเองนะคะ ทีนี้ราคาไปแล้วค่ะ ทำยังไงต่อดีนะคะ ถ้ากลับลงมาที่โซนเดิม เทรดได้ไหมนะคะ ถ้ากลับลงมาที่โซนเดิมนะคะ ฟิล์มจะบอกว่าต้องรอเช็คสัญญาณ confirm ก่อน ต้องรอเช็คสัญญาณ confirm ก่อนนะคะ ว่าเราจะเทรดได้หรือเปล่านะคะ เพราะอย่างที่บอกอ่ะ มันมีโอกาสเนี่ยที่ราคามันจะลงมาถึงโซนที่เรารอด้านล่างนี้นะคะ มีโอกาส โอเคนะคะ ซึ่งรอ confirm อะไรบ้าง อันแรกนะคะ ก็ดูพฤติกรรมของการกลับตัวนะคะ ส่วนอีกอันนึง นะคะ มันอาจจะสร้างพฤติกรรมทองไว้ให้เรา มโนไปก่อนเลย ถ้าเป็นภาพนี้นะ คือพฤติกรรมอะไรคะ ติ๊กตักติ๊กตัก ถ้าทำภาพนี้คือน้องเขาสร้างพฤติกรรมย้ำ high ไว้ให้เรา โอเค ย้ำ high ทำ low ต่ำลงลงมาหาโซนแบบนี้ แน่นอน อย่างเงี้ยเรา buy ได้ โอเคไหม เรารอภาพนี้นะคะณตอนนี้ โอเค ส่วนถ้าเกิดว่าใครอยู่ในห้อง Bravo Telegram นะคะ ถ้าราคาลงมาอีกรอบนึง เดี๋ยวจะ confirm ให้ ถ้าเกิดว่ามันยังสามารถเข้าเทรดได้นะคะ แต่ถ้าฟิล์มดูแล้วว่า เฮ้ย ไม่ confirm นะคะ ไม่มีสัญญาณกลับตัว เราก็จะไปรอเทรด buy กันด้านล่างนี้เลย โอเคไหมคะ และนี่แหละก็คือแผนการเทรดของวันนี้นะคะ ส่วนแผน sell มีไหม แผน sell ตอนนี้ราคามัน action ไปแล้วนะคะ ที่แนวต้าน 1950 นะคะ แต่ถ้ามันมีพฤติกรรมอะไรที่ทำให้เราสามารถเทรดได้อ่ะมโนอีกแล้ว สมมุติว่าราคาทำพฤติกรรมทองย้ำ low ขึ้นมาแถวๆนี้ ถึงราคานัยยะมีพฤติกรรมทอง confirm แบบนี้ sell ได้ แต่อย่าลืมว่าเป็นการเทรด sell สั้นๆ เหมือนกัน เพราะว่าการเทรด sell ยังคงเป็นการสวนเทรนอยู่ โอเคไหมคะ สวนเทรนใหญ่อยู่ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับแผนวันนี้นะคะ ไม่ยากไม่ยากนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ท่องไว้นะคะ ในช่วง sideway แบบนี้กำไรแล้วเก็บก่อน 300 จุด 500 จุดกันทุนไว้ได้ก็ดีนะคะ ถ้าไม่เก็บกำไร โอเคไหมคะ ถ้าเกิดว่ากราฟฉีกออกจากกรอบ sideway เมื่อไหร่ วิ่งเป็นเทรนด์สวยๆเมื่อไหร่ นั่นแหละ ถ้าเราจะถือยาวก็ย่อมทำได้ โอเคไหมแต่ตอนนี้สถานการณ์มันยังไม่เอื้อจริงๆนะคะ เราก็ต้องปรับเปลี่ยน ปรับตัวไปตามตลาด ตลาดนะตอนนั้นเป็นยังไง เราก็ต้องมองให้ออกแล้วก็ปรับตัวไปตามนั้น โอเคไหมคะสำหรับวันนี้พิมพ์ก็ฝากทุกคนไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเรียนรู้พฤติกรรมทองนะคะ ยังสามารถเข้ากลุ่มได้อยู่นะ กลุ่มเรียนนะคะ สามารถที่จะเรียนฟรีได้เลยนะคะทำคุณสมบัติเข้ากลุ่มไปนะคะ ไม่แน่ใจว่าคุณสมบัติตอนนี้เป็นยังไงนะคะ อาจจะมีการต้องมีเงินในพอร์ต300 เหรียญ500 เหรียญนะคะ แต่ละสัมมนาพิมพ์ไม่ชัวร์ว่าเท่าไหร่แล้ว แล้วมีโปรโมชั่นหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะเข้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัมมนาห้องเรียนเทคนิคเทรดทอง 2022 นะคะ เทคนิคเทรด demand supply ท่าไม้ตายพันล้านนะคะ ทักแอดมินได้เลยนะคะ สามารถเข้าไปเรียนย้อนหลังได้ แล้วก็ทั้ง 2 อันนี้บอกเลยว่าใช้ได้จริง เทรดทำกำไรได้จริง ๆนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครผ่านทั้ง 2 สัมมนามาแล้วนะคะ เราไปต่อกันค่ะ ในเดือนเมษายนนะคะ วันที่ 18 นะคะ เมษา6โมงครึ่งนะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของ 7 วันปั้นเทรดเดอร์นะคะ ก็เป็นเทคนิคต่างๆที่เราผ่านมาแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเป็นการมา coaching ทุกคนนะคะ เจอกันทุกวัน 7 วันเต็มๆนะคะ พาวิเคราะห์หน้างานจริง พาวางแผนเทรดจริง ๆ เลยนะคะ เป็นประโยชน์แน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ละกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แบ่งปันแผนเทรดวันนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย